แล้วทีเนี้ยก็รู้ว่าเขาจะให้ไปประมูลตอนที่อยู่บนเวทีแต่ทีเนี้ยเขาจะเอาไปประมูลตอนที่แบบนี้ไม่อยู่เนี่ยเลยบอกว่างั้นไม่ต้องประมูลดีกว่า แต่ก็บอกว่าเอ๊ะหรือประมูลเลยไหม เดี๋ยวค่อยเอาเงินให้เขาเนี่ย
ฮะ
แต่ดูสภาพอะเนี่ย
หนูเตรียมมาสามแสนนะเราเล่น
ว่า
ใช้งานจริงใช้งานจริงใช้งานจริง ใช้งานจริงให้รู้ว่าใช้สองวัน
ทำบุญไหมทำบุญไหมทำบุญไหมเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาไหม
เอาเปล่า เที่ยวมาได้ไหม เดี๋ยวออกไปก่อนก็ได้ ออกไปก่อนแล้วไปผ่อนจ่ายก็ได้ เอาไหม ไอ้โอนได้ โอนได้ไหมคะ โอนได้ไหมคะ
เริ่มเลยเปิดประมูลเลยค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้นะเท่าไหร่ก็ได้
ห้าร้อย
เฮ้ยเฮ้ย เก้าบาทเก้าบาทเก้าบาท เก้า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 โอ้โหขอบคุณมาก
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าโอ้ ร้อยเก้าบาทซื้อมา
สองร้อยสองร้อย
สามร้อยเก้า
สองร้อย
สองร้อย
สามร้อยเก้า
สามร้อยเก้าบาท สามร้อยเก้าบาทเก้าเก้าเก้าเอ้ย พันหนึ่งพันหนึ่งมาแล้ว
พันห้า พันห้า
พันห้าพันห้า สองพัน
ใครวะ
อ้าวไม่มีใครตอบแล้ว
สองพันห้าสองพันห้า สองพันห้า บอกไปสิ สองพันห้าเข้าไปเลยเนี่ย
แป๊บนึงคอจะแตกแล้ว ทุกคนเตรียมคิดตัวเลขเอาไว้เลย เดี๋ยวไม่มา หมวกนี้นะคะยินดีจะทำบุญนะคะร่วมให้กับสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะเมื่อกี้พอดีว่าจะประมูลเงียบๆแต่พอจะแตกแล้วเลยขออนุญาตเปิดไมค์สักนิดนึงเมื่อกี้อยู่ที่ สองพัน บาทใช่ไหมคะ สองพัน บาท สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหรือห้าบาท ให้ชัดเจนนิดนึงสองพันเท่าไหร่คะ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาทนะคะสองพันห้าร้อยบาทหมวกนี้ทุกคนอาจจะตกใจว่า เยอะขนาดนี้นะคะมันคือหมวกที่ผ่านสมรภูมินะคะทำงานกับดิฉันมานะสองพันห้าร้อยบาทเท่าไหร่แล้วนะ สองพันห้าร้อยบาทแล้ว
สามพันห้า
ฮะ
สามพันห้า
สามพันห้าโอ้โห เอาละเอาอย่างนี้นะคะดิฉันมีระบบผ่อนจ่ายนะคะถ้ากลางเดือนไม่สะดวกเดี๋ยวดิฉันโอนไปก่อนแล้วสิ้นเดือนคุณโอนให้ดิฉันได้ดิฉันมีระบบผ่อนจ่ายเพื่อการทำบุญที่ เอาให้ดีต่อใจนะเอาให้พอดีนะเอาให้พอดีนะสามพันห้าหรอสามพันห้าร้อยบาทนะโอ้ยสามพันห้าร้อยบาทแล้วเอายังไงยังไง นะคะเราต้องคิดถึงนะคะว่าเวลาที่สภากาชาดไทยเนี่ยเขาต้องการน้ำใจที่หลั่งไหลจากพวกเราทุกคนเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทก็ช่วยได้แต่ว่าถ้ามันไปมากกว่านี้จะช่วยได้กว้างไกลขึ้นนะคะ สามพันห้าร้อย บาทมีไหมคะ อ่ะฉันจะเปิดไมค์ทำไมในเมื่อมันอีกบิดเดียวแล้วจบแล้ว สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะโอ้ขอบคุณพี่วินะคะเดินทางมาจากระยองนี่แหละค่ะคือน้ำใจของพยาบาลที่หลั่งไหลไปถึงไม่ใช่แค่คนไข้ หลั่งไหลเข้ามาถึงในใจของพวกเรา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทรายได้ทั้งหมดร่วมกับสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะเข้าสภากาชาดไทยนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทแล้ว สี่พันสองร้อย บาท สี่พันสองร้อย บาทนะคะใครต้องการระบบผ่อนจ่ายยกมือบอกดิฉันได้นะคะดิฉันยินดีจะให้ อะไรนะคะ สี่พันสองร้อย บาท สี่พันสองร้อย บาท นับครั้งที่หนึ่งนะคะนับเลยดีกว่านับเลย ดิฉันจะนับถึงห้าร้อย สี่พันสองร้อยเก้า บาทนี่ นี่เป็นไงเป็นไง นี่คือน้ำใจของพี่น้องประชาชนนะคะมิตรรักชายสากลทุกคนนะคะ สี่พันสองร้อยเก้า บาท เอาไหม สี่พันสองร้อยสิบ บาทไหม สี่พันห้าร้อย บาทค่ะโอ้โห พี่จะยกมือก็ได้นะคะ รายได้ทำบุญให้กับสภากาชาดไทยนะคะผ่านทางร่วมกับกิจกรรมสมาคมแม่บ้านตำรวจอยู่แล้วนะคะ สี่พันเท่าไหร่นะ สี่พันห้าร้อย บาทเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่จริงแล้วหมวกนี้เท่ากับเป็นสิ่งที่รักมากสิ่งที่รักมากนะคะเพราะว่าซื้อมานานมากใช้อยู่นานมากนะคะจนเห็นร่องรอยอะไรทำเยอะแยะมากมายนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทนับครั้งที่หนึ่งค่ะ นับครั้งที่หนึ่งนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทนับครั้งที่ พี่วีเรามาจากระยองแล้วอ่ะเราจะปล่อยให้แค่เพียงสองร้อยกว่าบาทเนี่ยมันหลุดลอยไปจากมือเราไม่มีของติดบ้านจากระยองของพี่ กลับระยองยังไงไม่มีหมวกแดดมันร้อน แดดมันร้อนนะคะสี่พันเท่าไหร่นะ ห้าร้อยบาท นับครั้งที่ สองค่ะนับครั้งที่สองฮะ สี่ห้าเก้าศูนย์มาแล้วคุณวินะคะคุณวิจากระยองตอนนี้นะคะตัวตึงนะคะเหลือคุณวิจากระยองกับคุณวิวจากบ้านอยู่ไหนนะ บ้านอยู่ไหน
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ดอ่ะก็ไม่ให้เขาได้ลุ้นกันเลย สี่พันเจ็ดร้อยบาท สี่พันเจ็ดร้อยบาทขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะให้แล้วเหรอ ให้เลยเหรอพี่วิถ้าเป็นเชียร์เฮ้ยถ้าเกิดมันมันมันเป็นน้องน้อยอ่ะแล้วก็คือมาแบบโอ้ ฮะ แบบเฮ้ยแล้วเรามาจากระยองเพื่อการนี้มาร่วมทำบุญส่งท้ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อแบบความมงคลในเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สวยงาม สี่พันเจ็ดร้อย บาท นับครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย บาท จริงๆรวมกันรวมกันก็ได้นะรู้ใช่ไหมเอาไปใส่คนละวัน
เออเอาใส่คนละวัน
สี่พันเจ็ดร้อย บาทนับครั้งที่สองค่ะ พี่วิ ฮะ ทำไมเราท้อแท้ทำไมเรายอมแพ้ง่ายเราคือคุณวินะ วิไม่น่าใหญ่เลยนะวิ คุณวิห้าพันเอาแล้ว เนี่ยวิวอยากให้คำว่าพี่ มาจำกัดการประมูลที่เราต้องแพ้พี่เท่านั้นเหรอวิวเข้าใจใช่ไหม ไม่อยากชนะพี่ ความเราอะเคารพรักเขาเหมือนเดิมได้แต่ว่าถ้าการทำบุญมันมันเป็นการทำความดีแบ่งปันน้ำใจเป็นเราอะเราจะยอมให้คำว่าเพราะพี่ฮะ ห้าพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอเคถ้าวิวเป็นอย่างนี้ก็คงจะไม่จบสักทีนะ ห้าพันหนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะ แต่พี่วิ มันเพิ่มมาอีกแค่ร้อยเดียวพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหารกัน
เดี๋ยวไปหารกันเนาะอ่ะทำไมไม่หารแต่แรกนะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยบาทครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ห้าพันหนึ่งร้อยบาท ครั้งที่สามค่ะ
นี่นะคะคนนี้ค่ะได้
โอ้ยคราวนี้มีแสดงยินดีกับน้องวิวด้วยนะคะ อันนี้นี่คือเหมือนเป็นอวตารของอาทิตย์ ถ้าใครยังอยู่ในสมัยที่เรา มางานกาชาดกันบ่อยๆตัวตึงของการประมูลคือนาทิพย์นะคะแต่วันนี้นอทอาจจะติดภารกิจส่งอวตารมาในมุมการประมูลคือน้องวิวอ่ะขอเชิญน้องวิวเลยค่ะ